ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ สู้ๆ กราบทักทายสบายดี พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขณะนี้บ่าวแดงกะยืนอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์อีกแล้ว เอามาย่างเบิงกิจกรรมอีหยังเนาะนี่ครับ อยู่ข้างหน้านี่มีเต็นท์นะครับเนาะ มีเต็นท์สีขาวปลายแหลมๆ หม่องนี้ เสียงแซวๆ เฮาสิไปเบิงเนาะครับเนาะ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์มื้อนี้มีงานอีกแล้วเด้อ นี่ท่าทาง ฝั่งทางนี้ก็คือไอสโตร์นะครับ โอ้ ไอสโตร์ จังได๋คือสิมีเงินไปซื้อไอโฟน 16 เนาะนี่ <laughs> ถืกรางวัลที่ 1 บ่ จังสิได้ไอโฟน 16 นำเขา บ่กล้าเข้าหรอกครับ เดี๋ยวเขาสิไล่ออกนะครับเนาะ <laughs> ทางนี้ก็คือถนนราชดำรินะครับ เกสรพลาซ่า บิ๊กซี ราชดำริ นี่ก็คือศูนย์การค้าแห่งใหญ่ของกรุงเทพประเทศไทยนะครับ แลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับ มื้อนี้มีงานหยังน้อ มีตู้สปอนเซอร์นะครับ กระทิงแดงสปอนเซอร์ สิเป็นกีฬาอิหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ โอ้ มีฝรั่ง สิเป็นบาสหรือวอลเลย์บอลเนาะนี่ครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวฝรั่ง บ่แม่นนักท่องเที่ยวเด้อครับ เป็นนักกีฬาครับ นักกีฬาบาสเกตบอลแน่นอน ใส่เสื้อทีมชาติเยอรมันเลยครับ โอ้ มีแต่คนบักสูงโยงเลยครับ ผู้สาวเยอรมันเด้อครับนี่ สาวเยอรมันรูปร่างสูงใหญ่เนาะครับ อ๋อ เป็นบาสพี่น้อง นี่คือสนามบาสเด้อครับเด้อ นี่ นี่ครับ แป้นบาส นี่หม่องพักนักกีฬาครับพี่น้อง นี่ครับ มีสนามเลยครับ สุดยอดครับ ประเทศไทย หน้าเซ็นทรัลเวิลด์หม่องนี้ มีสนามกีฬามาตั้งครับพี่น้อง ทุกๆ ที่เป็นสนามกีฬาได้เนาะครับ นี่คือการใส่ใจของประเทศไทยในการออกกำลังกายนะครับ
Number 1, Mila Butchalo.
โอ้ คนหลายขนาดครับ
And number 24, Hailey Bailey.
นี่ครับกองเชียร์
Give it up, y'all, for Team Australia.
กองเชียร์ครับ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ปูนปูนนะครับ อันนี้คือนักกีฬาครับ นักกีฬาทีมชาติหยังน้อนี่ นักบาสเกตบอล
For the game from Serbia, Yasmina Yudas, and from Uruguay, Gonzalo Cavicchio.
สงสัยระดับทีมชาติเลยครับนี่ นั่งเบิ่งเรื่องอัฒจันทร์เต็มเลยครับ เริ่มแข่งแล้วครับ ทีมชาติออสเตรเลียนะครับ กับอีหยังนี่ กับสเปนบ่ครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งข้างครับ สิได้ถนัดถนัดนะครับ นี่ครับ มีอัฒจันทร์เบิ่งเรียบร้อยครับ สามารถเข้าไปได้ครับ เข้าไปในอัฒจันทร์นั่งข้างในเลยนะครับ ชมฟรีครับ คนเต็มอัฒจันทร์เลยพี่น้อง
So deadlock here early, 0-0.
ก็คือมาสคอตสปอนเซอร์ครับ
Recovers off the near turnover. And persistence pays off.
เป็นได้ 1 แต้มก่อนครับ
สปอนเซอร์มาแจกอุปกรณ์เชียร์
มาแล้วครับ เป็น 1 เท่า
It off. The crossover. Down to the block.
อ๋อ เป็นการแข่งของทีมชาตินี่ครับ อันนี้คือตารางแข่งนะครับ มีฝรั่งเศส ไทย สเปน ออสเตรเลีย อเมริกา
Up top.
จีน เยอรมัน เซอร์เบีย เนเธอร์แลนด์ อ๋อ มากมายหลาย
Backing it down.
หลายทีมครับพี่น้อง
Shot. Nice drop. And ball in the touchline, so the shot clock violation. At the elbow. Hands it off. Bucket from the mid-range, 2-1. Spain leading over Australia.
นี่คือสปอนเซอร์ครับ ซื้อสปอนเซอร์ แถมมาเป็นสปอนเซอร์อีกต่างหากนะครับเนาะ ยัดห่วงบาสเกตบอล
Gets it back. Oh,
มีสปอนเซอร์ให้ดื่มฟรีนะครับ
Side step there.
แต่ว่าสปอนเซอร์ดื่มฟรีนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
This can get some 4-2. Down to the block, muscling her way. Shot goes off the rim, rebound.
สปอนเซอร์
Pulls up.
ฝั่งนี้ก็คือเรดบูลครับ กระทิงแดง ดูสาวๆเรดบูล สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวเราคอยเบิ่งข้างในนะครับเนาะ มีไซด้วยครับ โอ้ มอไซค์สวยมาก มอไซค์ Honda CT 125 ครับ สวยงามขนาดเลยครับพี่น้อง คันนี้ก็งามครับ เอาเมื่อกี้ไปหน้าอยู่ประเทศลาวบางเด้ มี กองเชียร์ครับ สามารถบ่นี่ครับ สามารถครับ <laughs> ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ <laughs> ไทยแลนด์ นี่ครับกองเชียร์ครับ สามารถกองเชียร์ชื่อดังนะครับ <laughs> กองเชียร์ครับ กองเชียร์เล็กน้อยถือธงแต่ละประเทศครับ บนอัฒจันทร์คนนั่งเชียร์เต็มเลยครับ เชียร์บาสเกตบอลเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายเด้อครับที่ติดตาม พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สบายดี